Hi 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 วันนี้ก็กลับมาอยู่ในเกม Ragnarok Mobile หรือว่า ROM ครับสำหรับอาทิตย์นี้ครับ โอ้โห การอัพ patch ใหม่ หลังจาก patch ใหม่ครับ มีทั้งหมวกและการ์ดทีนี้เลือกไม่ถูกเลยครับ เลือกหมวกก็ดีครับ หมวกปลด MATK ครับ แล้วก็มีการ์ด Wanderer ครับอาทิตย์นี้ครับ แต่ว่า Marshmallow หรือว่า Strawberry White Cake นะครับ จำกัดแค่ 4 ชิ้นต่อสัปดาห์ครับ ทีนี้จะทำยังไงครับ นี่ครับ Wanderer ก็ยังไม่ได้ปลด เป็นเพื่อนๆจะเลือกอะไรครับ เลือกหมวกหรือว่าเลือกการ์ดดีล่ะ เลือกไม่ถูกเลย เอาละครับ เราก็มีวิธีการแก้ปัญหาครับสำหรับ ในการหา มัชเมลโล่เพิ่มครับ แต่ว่า มันต้องใช้เหรียญแมวเนาะ <laughs> นี่ครับเราก็คลิกมานี่ครับ Cash Shop แล้วก็นี่ครับ อันแรกเลยครับ นี่ครับมีนี่ครับ Strawberry Cotton Candy นะครับนี่แหละครับคือ Marshmallow ซื้อได้วันละ1อันครับ ก็จะช่วยให้เราสามารถ หา Marshmallow เพิ่มได้ครับ ยังไงก็ตามกำลังแล้วกันนะครับ ไม่ต้องรีบร้อนมากเผื่อมันก็วนกลับมาอีกทีครับสำหรับใครที่อยากได้แบบสุดๆบางทีมีทั้งการ์ดทั้งหมวกที่อยากได้ครับ ถ้าใครอยากได้อะไรก็โหวตกันมาหน่อยครับยังไม่ได้ลงเหมือนกัน ดันเค้กอาทิตย์นี้ครับ ก็น่าสนใจทั้งคู่ครับ อันหนึงก็ราคาแพงหนึ่งก็มีเงินก็ปลดไม่ได้ครับยังไงก็ฝากคลิปไปด้วยครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยครับวันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับผม